ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูศศิวรรณสัตรัตน์นะคะ หรือที่เรียกกันว่าคุณครูป้าสาวนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูป้าสาวจะ มาสอน นักเรียนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ คุณครู ขอฝากนักเรียนนะคะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น นักเรียนต้องสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ถ้าออกจากบ้านเนี่ยนักเรียนอย่าลืมนะคะ ลูกสวมแมสแล้วก็กลับมาล้างมือแล้วก็ล้างมือด้วยน้ำยาให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะคะ ทราบไหมเอ่ยว่าการชั่งน้ำหนักเนี่ย มีเครื่องชั่งชนิดไหนบ้างนะคะ ค่ะนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูเครื่องชั่งนะคะ เรามาดูความหมายของการชั่งก่อนนะคะ การชั่งคืออะไรคะนักเรียน ค่ะนะคะ การชั่งก็คือการวัดน้ำหนักของคนสัตว์และก็สิ่งของนะคะ โดยใช้เครื่องชั่งชนิดต่างๆ ตามความเหมาะสมของสิ่งของที่เราจะชั่งนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าชนิดของเครื่องชั่งเนี่ยเราแบ่งเครื่องชั่งออกเป็น 5 ชนิดด้วยกันนะคะ ทีนี้มาดูชนิดที่ 1 นะคะ เครื่องชั่งชนิดนี้นะคะ นักเรียนทุกคนหรือหลายคนนะคะ ก็เคยเห็นมาแล้วนะคะ ก็คือเครื่องชั่งแบบสปริงนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าตาชั่งกิโลนะคะ เครื่องชั่งนี้นะคะมีอยู่ทุกร้าน นะคะในตลาด หรือเวลานักเรียนไปซื้อของกับผู้ปกครองกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เช่น เวลาคุณแม่ไปซื้อปลาหมึก ไปซื้อผลไม้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า แม่ค้าเนี่ยก็คือจะเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยไปชั่งบนเครื่องชั่งสปริงนะคะค่ะ ทีนี้เมื่อเรามารู้จักเครื่องชั่งสปริงแล้วนะคะ มาดูเครื่องชั่งชนิดที่ 2 ทราบไหมคะ ว่าเครื่องชั่งอะไรเอ่ย ค่ะ เก่งมากนะคะ คุณครูคิดว่าเครื่องชั่งตัวนี้ นักเรียน คงจะเคยชั่งน้ำหนักของตัวเองมาแล้วนะคะ ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ เครื่องชั่งตัวนี้นะคะ ใช้ชั่งน้ำหนัก ของคนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูเครื่องชั่งชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือเครื่องชั่งสองแขนนะคะ เครื่องชั่งตัวนี้นะคะ ใช้ชั่งสารเคมีต่างๆนะคะ ค่ะ เครื่องชั่งอันดับที่ 4 ก็คือ เครื่องชั่งแบบ ตุ้มเลื่อนนะคะ เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนนี้นะคะ ใช้ชั่งสิ่งของที่หนักมากๆนะคะ เช่นชั่งข้าวสารเป็นกระสอบต่างๆนะคะ ต่อไปเครื่องชั่งอันดับที่5นะคะ ก็คือเครื่องชั่งดิจิทัลนะคะ เครื่องชั่งตัวนี้นะคะ ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากนักนะคะ ค่ะ ทีนี้เมื่อนักเรียนรู้ความหมายของการชั่งแล้วนะคะ หรือรู้ชนิดของเครื่องชั่งแล้วนะคะ ว่ามีกี่ชนิด ทีนี้ลองมาดูนะคะ เครื่องชั่งที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนทราบไหมคะเนี่ยว่าเป็นเครื่องชั่งชนิดไหน ค่ะ ไหนลูกๆลองตอบสิคะว่าเป็นเครื่องชั่งอะไรคะลูก ค่ะ เก่งมากนะคะ เครื่องชั่งชนิดนี้ก็คือ เครื่องชั่งสปริงนะคะ ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่องชั่งสปริงนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำความรู้จัก นะคะ บนเครื่องชั่งสปริงนะคะ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบที่1นะคะก็คือจานรองนะคะ จานรองนี้นะคะ ก็คืออยู่บน เครื่องชั่งสปริงนะคะ ไว้รองสิ่งของที่เราต้องการจะชั่งนะคะ เช่น ถ้าเราซื้อไก่1ตัวนะคะ เราก็เอาไก่เนี่ยไปวางบนจานรองนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็คือหน้าปัดนะคะ หน้าปัดของเครื่องชั่งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเข็มชี้น้ำหนักนะคะ เข็มชี้น้ำหนักของเครื่องชั่งนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปก็คือตัวเลขบนหน้าปัดนะคะ ซึ่งตัวเลขบนหน้าปัดเนี่ยก็คือจะบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ ค่ะ นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าเครื่องชั่งแบบสปริงที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะ บนหน้าปัดของเครื่องชั่งเนี่ย จะมีเลข0ถึงเลข7ใช่ไหมคะ ค่ะนะคะ จะมีเลข0ถึงเลข7นะคะ แสดงว่าไงคะลูก ค่ะนะคะ แสดงว่าตาชั่งนี้มีน้ำหนักทั้งหมด7กิโลกรัมนะคะ ค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะว่า บนตาชั่งเนี่ยตั้งแต่เลข0ถึงเลข1นะคะ จะมีช่องเล็กๆนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ 1ช่องเล็กก็เท่ากับ1ขีดนะคะ ถ้า10ช่องเล็กนะคะ เท่ากับ10ขีดนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด นะคะ หรือ1ขีดเท่ากับ100กรัมนะคะ หรือ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะชั่งนะคะ หรือก่อนที่เราจะวางสิ่งของ นะคะ บนเครื่องชั่งเนี่ย นะคะ เข็มต้องอยู่ที่เลข0นะคะ ถ้าเมื่อไหร่เข็มไม่ได้อยู่ที่เลข0แสดงว่าตาชั่งนี้ ไม่ตรงนะคะไม่มีความเที่ยงตรงนะคะทีนี้นะคะเรามาดูในรูปที่2นะคะ หลังจากวางฟักทองแล้วนะคะเข็ม ชี้ที่ตัวเลข1นะคะแสดงว่าฟักทองเนี่ยหนักเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะ ค่ะทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่1นะคะ การชั่งเป็นกิโลกรัมนะคะนักเรียนมาดูรูปที่1รูปอะไรเอ่ยรู้จักไหมคะ ค่ะรูปฟักทองนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่า ฟักทองตั้งบน เครื่องชั่งแล้วนะคะเข็มชี้ไปที่เลข2นะคะแสดงว่าฟักทองหนักเท่าไหร่คะ ค่ะนะคะเก่งมากนะคะฟักทองหนักเท่ากับ2กิโลกรัมนะคะค่ะมาดูในรูปที่2นะคะรูปอะไรคะลูก อ๋อแครอทนะคะเข็มชี้ที่เลขอะไรคะเข็มชี้ที่เลข1นะคะแสดงว่าแครอทหนักเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2นะคะ ดูในรูปที่1ค่ะ การชั่งเป็นขีดนะคะเราอ่านเป็นขีดหรือว่าเป็นกรัมนะคะรูปที่1รูปอะไรคะค่ะรูปที่1ก็คือ รูปผักกาดนักเรียนสังเกตดูเข็มนะคะเข็มบนเครื่องชั่งนะคะบนหน้าปัดนะคะ เข็ม ชี้อยู่ที่ขีดที่5ยังไม่ถึง1นะคะก็แสดงว่าผักกาดเนี่ยหนัก5ขีดหรือผักกาด หนัก500กรัมนะคะค่ะมาดูในรูปที่2นะคะในรูปที่2ก็คือมะพร้าวนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่ามะพร้าวเนี่ย หนัก กี่ขีดนะคะ นักเรียนนับดูสิคะว่ามะพร้าวหนักกี่ขีดนะคะ ค่ะเก่งมากนะคะมะพร้าวหนัก8ขีดหรือมะพร้าวหนักเท่ากับ800กรัมนะคะ ค่ะลองมาดูตัวอย่างที่3นะคะลูก นะคะจะเห็นได้ว่าการชั่งเป็นกิโลแล้วก็ขีดนะคะมาดูในรูปที่1รูปอะไรคะเด็กๆค่ะเด็กๆเคยทานกันแล้วนะคะก็คือรูปของแตงโมนะคะเมื่อเอาแตงโมมาตั้งบนตาชั่งนะคะ บนจานรองนะคะจะเห็นได้ว่า เข็มชี้เลยเลข1มา3ขีดใช่ไหมคะลูก ค่ะ นะคะเข็มชี้เลยเลข1มา3ขีดก็แสดงว่าแตงโมเนี่ยหนักเท่ากับ1กิโลกรัม3ขีดหรือ1กิโลกรัม300กรัมนะคะต่อไปมาดูในรูปที่2รูปอะไรคะนักเรียน ค่ะนะคะ เก่งมากนะคะ ก็คือรูปหัวหอม ดูสิคะ หัวหอมหนักเลยเลข1มาหรือยังคะ เลยแล้วนะคะ เลยมากี่ขีดคะลูก เลยเลข1มา5ขีดนะคะ ก็แสดงว่าหัวหอมเนี่ยหนักเท่ากับ1กิโลกรัม5ขีด หรือ1กิโลกรัม500กรัมนะคะ ค่ะนะคะ เมื่อนักเรียนอ่าน การชั่งได้แล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยคุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำเนี่ยนะคะ นักเรียนก็สามารถดาวน์โหลด นะคะ จากไฟล์ที่คุณครูแนบให้นะคะ นักเรียนก็สามารถตอบลงไปได้เลยนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยนะคะ นักเรียนก็สามารถโทรถามคุณครูได้นะคะ ในเบอร์โทรศัพท์ 0950095130 นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนสามารถส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ ค่ะนะคะ วันนี้คุณครูก็สอนเรื่องของการชั่งนะคะ จบแล้วนะคะ ค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ นักเรียนค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ